เพราะว่าพี่ไม่ได้ตั้งด่านแล้วพี่มาตั้งแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ พี่ดูนะคะตำรวจที่นี่ค่ะ เข้ามารื้อรถเฉยเลยเติมน้ำมันน่ะ
ผมได้รู้ยัง
แล้วถ้าพี่มารื้อทำไมอ่ะ
ผมขออนุญาตก่อน
ไม่ได้ค่ะเพราะพี่ไม่ได้ตั้งด่านพี่มารื้อได้ยังไง
เออ
แล้วพี่มารื้อได้ยังไงอ่ะพี่ไม่ได้ตั้งด่านอ่ะ
ฟังผมหรือยังผมได้ทำอะไรยัง
พี่ไม่ได้ทำอะไรแล้วพี่จะรื้อทำไมพี่ไม่ได้ตั้งด่านอ่ะ
ผมหรือยัง
ไม่ได้รื้อตอนนี้ไม่รื้อแต่ถ้าหนูไม่พูดพี่ก็รื้อจริงไหม
แล้วคุณพูดว่าอะไรเมื่อกี้
อ้าวถ้าพี่รื้อหนูก็ไลฟ์สดดิอ้าวพี่ไม่ได้ตั้งด่านอ่ะแล้วทำไมพี่มารื้อรถหนูอ่ะ
แล้วผมรู้ยัง
พี่ไม่รื้อพี่ก็ปล่อยหนูดิหนูได้ทำงานอ่ะพี่ไม่ได้ตั้งด่านนี่
ก็ทำงานของคุณไป
อ้าวแล้วทำไมพี่ต้องมาตรวจหนูด้วย
ผม
อ้าวแล้วหนูทำอะไรผิดอ่ะ
ก็ผมมีสงสัยอ่ะ
สงสัยอะไรพี่อ่ะ
พูดได้ดีๆด้วย
ใช่ค่ะหนูพูดจาดีนี่แหละแล้วอยู่ๆพี่ไม่ได้ตั้งด่านนะพี่จะมาลื้อหนูทำไมอ่ะ
ฟัง
หนูก็อยากจะรู้
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากสงขลาค่ะพี่
บรรทุกอะไรมา
ไอเนี่ยมันเป็นอาหารทะเลอ่ะแล้วหนูก็ต้องรีบอะเวลาก็ด่วน
รถใครเนี่ย
รถหนูนี่แหละค่ะ
ซื้อนานยัง
เพิ่งซื้อนี่แหละค่ะพี่เพิ่งป้ายแดงอยู่เลย
นะ แล้ววิ่งจากไหนไปไหนนะ
วิ่งจากสงขลาไปมหาชัยค่ะพี่
บรรทุกอะไรไป
มันเป็นอาหารทะเลปูหมึกกุ้งอะค่ะ
คือเจ้าที่ขอตรวจสอบไม่ได้มั้ย
ไม่ได้ค่ะเพราะพี่ไม่ได้ตั้งด่านแล้วหนูทำอะไรผิดอะคะ อยู่ๆพี่ตั้งด่านแบบเนี้ยมันตั้งด่านไหมพี่ก็ไม่ได้ตั้งด่านอยู่ๆจะมาค้นรถหนูเติมน้ำมันเนี่ยนะคะ หนูขอถามหน่อย
ขออนุญาตตรวจสอบอะไรมันได้อยู่แล้ว
มันได้อยู่แล้วใช่ค่ะได้อยู่แล้วแล้วพี่ตั้งด่านไหมพี่ได้ตรวจไหมพี่ได้นี่ไหม
ไม่ใช่ ผมก็ถามทุกคันเลยไม่ใช่ว่าถามเฉพาะคันของเรา
แล้วนี่หนูก็ต้องทำงานแล้วนี่มาพี่มาค้นมาตรวจหนูพี่ตั้งด่านไหมพี่ก็ไม่ได้ตั้งอ่ะแล้วอยู่หนูมาเจอเติมน้ำมัน
ใช่น้องไม่เข้าใจ
โอ้อะไรอะไรหนูไม่เข้าใจเลย
ขออนุญาตตรวจสอบมันไม่ใช่ตั้งด่านหรอก
นั่นแหละค่ะแล้วอยู่พี่มาขอดูได้ยังไง หนูไม่รู้แหละ หนูก็ไม่ยอมอ่ะ
เราทานด้วยนะ
อยู่พี่จะมาค้นรถเลยได้ไงอ่ะ
พูดได้ดีด้วยคนยัง
ถ้าพี่ยังไม่ค้นนะถ้าว่าหนูไม่ว่าพี่พี่ก็ค้นจริงไหม
ผมเป็นพันตำรวจโทเอาไม่เบื่อไปนั่นเลย
อันนี้ดีรับทราบเฉย
โอ้พ่อหนูก็เป็นตำรวจโถหนูก็ไม่นี่เหมือนกันหรอก
ผมก็ไม่ได้ว่า
อยู่ๆมาเปิดประตูทำท่าจะค้นเติมน้ำมันเนี่ยนะ
ผมต้องเปิดประตูไหม ผมเป็นคนเปิดไหม
แล้วพี่กี้เดี๋ยวขอดูหน่อย ถ้าหนูไม่พูดถ้าหนูไม่ว่า ใช่
ถ้าไม่อนุญาตผมก็ค้นไม่ได้
ใช่ค่ะ ถูก หนูมาทำงานนะคะ ไม่ใช่ว่าพี่ตั้งด่าน ถ้าว่าพี่ต้องตั้งด่าน แล้วก็ตรวจหนู ค้นหนู หนูให้ค้น แต่นี่หนูมาเติมน้ำมันอยู่ๆ มาเดินเวียนรถหนูเพื่ออะไรคะ รถหนูน่าสงสัยไหม ทำงานค่ะพี่ พี่ไม่
เลย มาเลยนะ ดีๆ ช่วยว่า
ไม่ยอมหรอก แม่งอยู่ดีๆ จะมาค้นรถ บ้าชิบหาย